สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผม ตอนนี้เฮาอยู่กันที่วัดปู่ไชยวานพี่น้อง มาตามตัวเลขแนวทางในงวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับกลับมานํกันหลายช่องพี่น้องนะครับ ช่องบ่าวเทา ช่องแม่หมู ช่องเครือฟ้า แล้วก็ช่องดอลลาร์พี่น้องนะครับ มาตามให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางเด้อพี่น้องนะครับผมตอนนี้นะครับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูเพิ่นก็ได้ย่างเข้าไปแล้วเดี๋ยวเฮาสิย่างเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าแนวทางตัวเลขของ ปู่ไชยวานในงวดนี้เพิ่นให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งไปชมไปฟังนำกันนะครับผม
ครับผม
กราบนมัสการครับผม
ครับ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
<laughs> ครับ ถือว่าโชคดีครับท่านผู้ชมเสาร์นี้ก็เดินทางมาพร้อมทีมงานครับ ดอลล่านะครับเนาะดอลล่าแม่หมูแล้วก็เครือ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฟ้า <laughs> ครับ ปู งวดที่แล้วนี่สามแปดนาะปูเนาะงวดงวดที่ผ่านมา ครับผม
โอ้หวดวันที่หนึ่ง
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ครับ อืมครับ นี่ครับผมงวดที่ผ่านมาล่าง วิ่งแปดตัวเดียวสามแปดครับ สังเกตตัวที่ปู วง ครับ โอ้สามสองนะปูเนาะ
โอ้ เขาคักสามสองแล้วค่ะ
สามสองก็ไปขึ้นบน
เข้าบนเข้าล่างเลยเนาะค่ะเนาะ
แตกบนล่าง
<laughs> ครับ แตกบนล่าง
ค่ะ
ครับผม
ครับปู อืม
ตัวเลขของปู่บ่หลายชุดบ่หลายตัวนะครับ
บ่หลายบ่หลายชุด
ค่ะแมนค่ะ
อืม
ตามที่เคยตามกันมาเนี่ยบ่หลายชุดนะครับผม
แมนครับท่านผู้ชม
อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาเนาะ
ถือว่า เหมือนงวดที่ผ่านมา
ครับผม
นี่ครับงวดที่ผ่านมา
ครับมาตามให้ เอฟ ซี แล้วเด้อนะครับผมได้มี
อ่า
เอฟ ซี แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหลายนะครับ ว่าให้ตามปู่ไชยวานนะครับพี่น้อง
แมน
ค่ะ
ครับผม
นะครับเนาะ ครับ
อ๋อเบิ่งงวดนี้แล้วเบิ่งงวดต่อไปเลยบ่
ค่ะนี่
ถือว่าโชคดี
ครับโชคดีครับ
เศร้านี้โชคดีเท่าลาเนาะครับ
ครับ ครับผม
ได้มาเจอปูพอดีครับพี่น้องครับ อ่า
ปู่ยังทันได้ขึ้นกระดานนะครับผมนี่ครับผม
ปูยังท่านได้ขึ้นกระดานให้เด้อครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับกระดานยังว่างเปล่าพี่น้อง ครับผมแล้วก็
<laughs> ครับ นี่ครับ
ปู่ก็เอาสมุดมาให้เลย
เอา ครับ
นะครับผม
ครับ
เปิดเบิ่งงวดต่อไปเลยบ่ครับ
ถือว่าโชคดีพี่น้องครับงวดต่อไปนะครับเนาะ
อืม
นั่นละงวดต่อไป
โอ้นี่ค่ะ
โอ้ โอ้
อ๋อ
นี่งวดต่อไปค่ะ
เอางวดต่อไปอยู่นี่
สิบหกกันยาเนี่ยค่ะ
ครับ
สิบหกกันยายนนี่บ่
เอา
แมนค่ะดีดี
นี่ครับ
อืม สิบหกกันยานี่ครับพี่น้อง เบิ่งทั้งสองงวดไปนำกันเลยนะครับ
โอ้ ครับปู ปูบนล่างคู่เดียวเลยป่ะครับ
อืม
บนล่างคู่เดียวโอ้
บ่หลายคู่เนาะค่ะ
ครับท่านผู้ชม
ป๊าด
โอ
วิ่งวิ่งสี่เนาะค่ะ
้ ครับ บนวิ่งสี่
ครับ
สี่เก้าเก้าสี่ครับสังเกตปูเน้นตัวตรงๆคือสี่เก้านะครับปูวงให้ ก็ถือว่าแค่คู่เดียวเท่านั้น
ครับ คู่เดียว
เนาะโอ
บนล่างอย่างละคู่เท่านั้น
้
ไปกลับซื่อๆนะครับผม
ไปกลับ อืม
นะครับ
ล่างวิ่งสอง สองเจ็ดเจ็ดสองปู งวดที่แล้วคือดังคักคือปูเจ็ดสองจนปูได้ตัดออกมาครับตัวนี้ โอ
โอ้
้
ค่ะ
มันมันมาออกงวดนี้ละ
จะมาออกงวดนี้ไหมครับปู
<laughs>
<laughs> จะมาลอยหลังนะปูเนาะ ครับ นี่ครับผมถือว่าโชคดีมากครับทีมงานมันนี่ครับแต่มา เจอปู
แม่นครับ
นะครับเนาะ
มื้อวานก็มานะครับ
ว่านก็มาแต่ว่า
<laughs>
ปูท่านนี่ขึ้นกระดานครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
มือนี้ปูเอาชุดที่ปู อ่าเขียนให้ต้องงวด
ครับผม
ให้ทีมงานได้ลงเลยครับให้ทีมงานให้ เอฟ ซี
ปู่ก็น่าสิขึ้นกระดานตัวนี้ <laughs>
<laughs> ครับ
บ่หลายตัวเนาะค่ะ บนล่างอย่างละคู่เนาะค่ะ
ครับ
ก็ได้ไงคืออันนี้ละ
ขึ้นกระดานกับตัวนี้มันบ่ปู
อืม
ครับ
บ่เปลี่ยนมันบ่ครับ
บ่บ่เคยเปลี่ยนเลข
ของปู่บ่เคยเปลี่ยนนะครับ
บ่เคยเปลี่ยน
ขึ้นแล้วขึ้นเลย
ครับอืม
นะครับผม
ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ปูก็จะขึ้นกระดานให้นะครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ปูท่านได้ขึ้นแต่ว่าปู เอาชุดที่ปูนี่แหละครับ ชุดที่ปูเขียนให้ตรงหวดมาให้เลยให้เบิ่งเลยครับท่านผู้ชม ครับ ฝันดีบ่ปู
ดีอยู่เด้ล่ะ
ฝันดีอยู่ติครับ
ว่ามันได้แล้วล่ะอยู่นี่
โอ้ ครับว่ามันได้แล้ว อืม ครับ
ครับผมแคปหน้าจอไปเลยนะครับพี่น้องตัวเลขแนวทางของปู่ไชยวานในงวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะพี่น้องเนาะตัวหนังสือสีแดงเด้อพี่น้องนะครับฝั่งซ้ายมือส่วนฝั่งขวามือนะครับเป็นงวดที่ผ่านมางวดวันที่หนึ่งกันยานะครับนี่ครับตัวเลขของปู่ ให้วิ่งล่างแปดจับคู่สามแปด สามสองหกแปดนะพี่น้องเนาะนะครับตัวเลขปู่บ่หลายคู่นะครับงวดนี้ปู่ก็ให้บ่หลายคู่คือกันพี่น้องนะครับบนปู่ให้วิ่งสี่นะครับแล้วก็จับคู่สี่เก้าเก้าสี่เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ล่างวิ่งสองจับคู่สองเจ็ดเจ็ดสองนะครับผมนี่ครับตัวเลขของปู่ไชยวานนะครับ น่าลงทุนพี่น้องนะครับเพราะว่าของปู่บ่ค่อยหลายชุดบ่ค่อยหลายตัวนะครับเราเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลยนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่แบบอยากลงทุนหน่อยนะครับพี่น้องนี่ครับเหมาะเลยนะครับพี่น้องตัวเลขปู่ไชยวานนะครับผมตามทั้งปีนะครับบ่มีขาดทุนพี่น้องนะครับตัวเลขของปู่อาจจะมีเข้าแน่หลุดนำนะพี่น้องเนาะทันได้เข้าเข้าคักอีหลีพี่น้องนะครับเอาพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันพี่น้องนะครับมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขปู่ไชยวานงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้องนะครับผม สี่เก้าเก้าสี่ สองเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ ตัวเลขที่เฮานำมานะครับ ให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปเบิ่งเป็นแนวทาง เอาไปเบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นๆเด้อพี่น้องนะครับผมมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้พี่น้องนะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม โชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ